หรือล่าสุด อุ้ยแต่มันเป็นรอยเท้าอ่ะ ฮะหรือไม่ใช่รอยเท้าเรา ไม่น่านะ รอยเท้าใครอ่ะ บ้านนี้มีคดีอะไรปะเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาเจอกันกับซีรีส์ใหม่นะคะ ก็คือเกม PowerWashSimulator ซึ่งซีรีส์วันนี้นะคะ ก็คือการเปิดร้านล้างโลกค่ะทุกคน เราจะมารับบทเป็นช่างทำความสะอาดกัน มาดูกัน มาดูกัน มาเข้าเกมเลย เฮ้อ เอาจริง โอ้ ลูกา ลูกาหนีมาม่าทำไม เฮ้ยทุกคนนี่คือ บ้านนี้ยังมีคนอาศัยอยู่จริงๆเหรอ หรือบ้านนี้มันคือบ้าน บ้านล้าง อือหือ ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย บ้านหลังเนี้ย นี่คือสนามเด็กเล่น หรือว่านรก นี่โลกหลังความตาย หรือโลกแห่งความเป็นจริง มา เริ่มกันเลย My first girlfriend used to live here. อ๋อ เราเคย แฟนของเขาเคยอาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็เคยมีวันดีๆร่วมกัน แสดงว่าตอนนี้คงเป็นวันที่ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ขอแรงๆเลยได้ไหม โอ้หัวนี้เบาเกิน คือหัวเนี้ย หัวสีแดงอ่ะ มันแรงจริงนะ แต่ว่ามันอันเล็กมาก ถ้าเรามีเงินเยอะๆนี่เราซื้อแบบ เครื่องที่ยิงแรงๆได้เลยไหม โอ้โห อันนี้ชาตินึงก็ไม่เสร็จ ไหนลองกดดู พูดเป็นเล่น ลุย โอ้โห โอ้โห เหมือน โอ้ย มัน ถ้าให้เทียบกันสองฝั่งนี่ มันจะดีขึ้นแล้วนะ อุ้ย เงินเข้าก็สะดุ้งขนาดนี้ อู้ ขอปีนขึ้นร่มเลยนะคะคุณพี่ โอ้โห บ้านข้างๆเหมือนอยู่กัน คนละเรื่อง บ้านหลังนี้เหมือนมีประวัติ ล้างล้างล้าง ความทรงจำที่มีกับแฟนเก่าล้างมันออกไปให้หมดค่ะคุณพี่ แต่เพลงพี่อิงค์วรันธรบอกไว้ว่า ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะคะ ค่ะอนามัยก็เป็นเรื่องสำคัญ จากการใช้หัวฉีดมาหลากหลายรูปแบบคิดว่า สีเหลืองนี่น่าจะเหมาะกับการทำความสะอาดแผงที่เป็นรั้ว แบบนี้ ค่อนข้างที่จะโอเคเลย อ๋อเก้าอี้นี้เคยมีสีมาก่อน อ่าแล้วโต๊ะล่ะ โต๊ะก็เคยมีสีมาก่อน อื้อหือคุณพี่น่าจะเลิกกันไม่ดีนะคะเนี่ย อย่าบอกนะว่า ฮึบ ใต้โต๊ะอื้อหือ มีหมากฝรั่งแปะใต้โต๊ะหรือเปล่า อย่าให้เห็น ใครเคยเอาหมากฝรั่งแปะใต้โต๊ะบ้าง ตอนสมัยเรียนอะสารภาพมาซะดีๆ หรือจริงๆเกมนี้มันต้องเล่นกับเพื่อนเนาะ เราทำคนเดียวมัน จะหมดใช่ไหมวันนี้ อ่าเก้าอี้ได้แล้ว หนึ่งตัว ลบ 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 เดี๋ยวเราแบ่งทำเป็นทีละโซนแล้วกันนะ อดีตเคยมีสี ยิ่งเลอะ ยิ่งเยอะประสบการณ์ โอ้ ทำตั้งนานได้เงินแค่ เอ่อ กี่บาทเองอะ การทำความสะอาดนี่มันเหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน อ๋อ ไปไปไป อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด ยังไม่ติ้งอีกเหรอ ติ้งได้แล้วมั้ง ฮะ ขอฟังเสียงติ้งหน่อยค่ะ ฮึบ ฮึบ เออ โอ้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 เออ คน perfectionist แบบเรา เก็บทุกซอกทุกมุม ไป คือนี่คือการ ลงโทษ ฉันหรือเปล่าเนี่ย สภาพขนาดนี้ไม่น่าจะเสร็จ เออ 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 เสียงที่ฟินที่สุดที่สุดคือเสียง เสียงที่ฟินที่สุดคือเสียง ติ้ง ติ้ง จ้ะ แล้วทำไมเขาไม่ให้อุปกรณ์แฟบเฟิบอะไรเราหน่อยเลย แฟบว่ะใช้คำว่าแฟบ มันเป็นแบบสบู่อะไรเงี้ย แบบขจัดคราบไวอ่ะ ไม่มีเลยหรอ เป็นโปรอย่างงี้ ดิฉันขอทำความสะอาดบ้านนี้ก่อน ถ้าแฟนคุณพี่จะทำบ้านสกปรกขนาดเนี้ย คุณพี่อะมีเลยค่ะ แฟนเหรอ คือ บ้าน แฟนอะต้องมี บ้านอะไม่ต้อง ไป ขจัดทุกคราบ คราบขี้นก คราบของฝรั่งที่คายแล้วทิ้ง เอาออกไปให้หมด จะหมดละตัว ไปข้างหน้าถอยหลัง ไปข้างหน้าถอยหลัง โอ้โห นี่บ้านไม้อยู่หรือบ้านอะไรอยู่เนี่ย ล้างแล้วก็ไม่ได้สะอาด อือหือสงสารหมาเลยอ่ะ มันสะอาดขึ้นไหมเนี่ย อ๋อ อ๋อ มันไม่ได้สะอาดขึ้น โอ้โห ต้องใช้น้ำแรงดันด้วยทุกคน ที่คราบเหลืองๆเนี่ย คือต้องใช้น้ำแรงดันออก โอ้โห อะไรกันครับเนี่ย ครับ ว้าว ถ้าเป็นหินอะไรพวกนี้ต้องใช้แบบแรงดันสูง เหมือนถ้าเป็นแรงดันสูงอ่ะ ถ้าหัวมันยิ่งเล็กมันยิ่งดันแรงปะ แต่มันช้า วูด โอเค วูดใช้สีเขียว สีเหลือง สีเหลืองนะมันจะเร็วกว่า ไม่ไม่ติ้งอ่ะ โอเคติ้งแล้ว โคตรเปลืองน้ำอ่ะบ้านเนี้ย ทำความสะอาดที จ่ายค่าน้ำบาน ทุกคนช่วยจำนะ หัวสีเหลืองคือ multi purpose ใช้ได้กับทุกรูปแบบ อืม เห็นแค่นี้ฉันก็ฟินแล้ว โอเค เหมือนว่าไม้ใช้หัวสีเขียวก็เร็วดี หัวฉีดอะ น่าจะสะอาดแล้วไม้ฝั่งนี้หน่อยโอ้โอ้โอ้ติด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 อื้อหือไม่ต้องกลับบ้านกันแล้วล่ะทีเนี้ย กว่าจะได้สะอาดเนี่ย กว่าจะได้เลิกงานเนี่ย สวนนี้มันผ่านสงครามอะไรมาหรือเปล่า สภาพ เออ คือเธอทำหินสองสีเหรอ อะ เหมือนจะสาม หรือมันเป็นแค่แสงและเงา หรือตะไคร่มีอีกเหรอ เท่านี้ยังไม่เสร็จเลยคุณพี่ อย่าเพิ่งทำความสะอาดวันนี้แถมฟรีรดน้ำต้นไม้โอ้โหน้องนกพร้อมเข้าอยู่แล้ว ยังอีกเหรอฮึเราต้องคอยกดดูด้วยนะว่าคราบตรงไหนที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ย มันอยู่ตรงไหนบ้าง คราบที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเนี่ยต้องคอยกดนะคะ เช็ค เพราะว่าเราคือ professional professional นั่นนั่นอ่าเรียงมาเลย เต้นรีลาดตึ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 ด เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง นี่เริ่มช้ำชอง เริ่มช้ำชอง อุ้ยแต่มันเป็นรอยเท้าอ่ะ ฮะ หรือไม่ใช่รอยเท้าเรา ไม่น่านะ รอยเท้าใครอ่ะ บ้านนี้มีคดีอะไรปะเนี่ย นี่จะมี คดีฆาตกรรมห้องปิดตาย บรืนบรืนบรืน บรืนบรืน ไปจ้า มันเวลามันทำแค่เนี้ย มันเหมือนมันไม่แรงเท่าอ่ะ คือมันต้องบรืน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 อ่ะ นึกออกปะ อ่ะไม่เชื่อดู นี่พอฉันทำแค่นี้นะ ความสะอาด คือมันไม่ได้เท่าบรืนอ่ะ มันบรืนมันคือบรืนแล้วมันแบบ เฮ้ย มันสะอาด นึกออกปะ ในในเออเออ คือถ้าถ้าตอนจบมันเฉลยว่ามีค่าแบบใช้น้ำเปลืองไปเท่าไหร่เนี่ย เรามีการหักลบแต้มนี่คือ ชิบหายเลยนะ ชิบหาย เราเอาตรงทางเดินหินนี้ให้หมดก่อนแล้วกันนะ ใจเริ่มฟูเออ เสียงที่คุ้นเคย เสียงที่รอมานาน นึกว่าจะไม่ได้ยินอีกละ คือค่าน้ำที่จ้างเราเนี่ยทำความสะอาดนี่คุ้มมาก บ้านนี้เริ่มเหมือนใหม่อีกครั้ง แต่อย่าหันไปทางนี้เด้อ โอเค นึกว่าจะไม่มีเสียงนี้มาอีกแล้ว เออ ต้องอย่างงี้สิวะ นี่เอาให้มันหมดก่อน เออ ปวดมือ โห บนนั้นยังไม่ล้างเลยอะ หยิบเก้าอี้ไปหน่อย เดี๋ยวเจ้าของบ้านเห็นอีกว่า ฉันเหยียบร่มเขา แต่ถ้าบ้านเขาสกปรกขนาดนี้เขาอาจจะไม่ถือสา ฮึบ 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 เออ คิดว่าด้านบนน่าจะหมดแล้วล่ะ เนี่ย เหลือแค่ในนี้ อยากเห็นตอนแบบทำเสร็จแล้วมันจะใส่น้ำเข้ามาในนี้ไหมนะ เห็นไหม ทำไมไม่ตริงล่ะ ทั้งหมดขอบไปเลย โอเค โอ้ เหมือนจะง่ายนะ รถทารกคันนี้ สุดจ้าบ เหมือนสีเหลืองจะแรงกว่าหรือเปล่า ไม่เหมือนกันวะ ยังเหลืออยู่อีกเหรอ เหมือนสะอาดแค่เบาะนะตอนเนี้ย โอเค สะอาดทั้งคันละ พื้นหิน อู้มีถังแก๊สด้วย มันจะระเบิดไหมอ่ะ อ่า ดูเหมือนว่าจะใกล้เสร็จแล้ว แฟนของฉันรอไม่ไหวที่จะกลับเข้ามาอยู่อีกครั้ง อืม คุณพี่ยังจะคบกับแฟนคนนี้อยู่อีกเหรอคะ ถามจริง อ๋อ เอาอันนี้ก่อนหรือว่า รถไถหญ้า น่าจะสะอาดแล้วมั้ง มีที่จับเหรอ เก็บอันนั้นไว้หลังสุดเลย ใหญ่ ล้างเบาะ ล้างเบาะใช้หัวสีนี้จะเร็วไหมนะ เหมือนเราจะใช้สีเหลืองกับหัวฉีดสีเหลืองกับทุกอัน คือมันแบบดูขนาดพอดีอะแล้วก็ความแรงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ดูพอดี อย่าบอกนะว่าข้างใต้โซฟาสภาพแบบอืมอย่าบอกว่ามีหมากฝรั่ง แต่สภาพนี้ถ้ามีก็ไม่แปลก ไม่แปลกใจ อยากเห็นหน้าเจ้าของบ้านเลย มีเฉลยไหมอะ สภาพ แต่มันแบบสีสันมันเริ่มกลับมาแล้วล่ะ จุดเนี้ย มันเริ่มมีสีสันอีกครั้ง โอ้โอเคโอเคโอเคเลย น้ำพ่นใส่หน้าเต็มเต็มเลยแต่อีตรงซอกๆพวกเนี้ยล้างยากจังเลย คนที่ในชีวิตจริงไม่ชอบทำความสะอาดแบบฉัน แต่ในเกมคือตั้งใจ มันแอบยากนะเนี่ยแบบพวกแบบรอยเล็กๆอ่ะมันดูดิมันหายากอะเสียงเหมือนแบบหมอฟันอะที่เป็นแบบกรอฟันเสร็จแล้วล้างปากอะล้างหลังคาสภาพขี้นกเนี่ยแหละขี้นกฉ่ำของแท้และแน่นอน ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นนกพิราบที่ชอบมาทำรัง อันนี้มันคืออะไรอ่ะห้องอะไรอ่ะที่เก็บกระเทียมเหรอมันคืออะไรวะอย่าบอกนะว่าต้องเข้าไปทำข้างในด้วย <laughs> หรือมันคือบ้านม้าเหรอมีทั้งหมาทั้งม้าเลยเหรอ โอเค ฝั่งนี้ คืออันเนี้ยมันไม่สะอาดเห็นป่ะมันไม่หลุดอะ สีเหลืองอะอ่ะสีเหลืองหลุด นี่ก็ใช้สีเหลืองยาวๆไปเลย โอเค หน้าต่างสะอาดแล้ว ใกล้ความเป็นจริงแล้ว เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน โอ้โห บ้านแบบนี้ มีคดีละแน่นอน มันจะสกปรกอะไรได้ขนาดนี้อ่ะ บ้านคนอ่ะ ทำงานเสร็จขอเห็นหน้าเจ้าของบ้านหน่อยเถอะ โอ้ น้ำพ่นหน้าพ่นอะไรไปหมดละ น่าจะเปียกยิ่งกว่าสงกรานต์อ่ะ รับจ็อบที่เนี่ย เอาทุกอนูเลยเหรอความสกปรกเนี่ย โอ้ อยู่ดีๆก็ปรึบให้เลยเหรอ หรือเราทำละเอียดไป จริงๆเกมอาจจะไม่คาดหวังให้เรา ละเอียดขนาดนี้ โอ้โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว อ้าย ขี้นก โอเค เป็ดวอลกับเฮารูฟก็ก็ดูสะอาดนะทุกคนว่าไง เป็ดวอล โอ้ว้าว เสร็จแล้วทุกคน ในที่สุดก็เสร็จ โอ้ย กูจะบ้า ดูดิ ขอดูใหม่อีกรอบนึงเลยอะ <laughs> มีตอนที่เรากระโดดขึ้นไปบนร่มด้วยว่ะ โอ้โห กว่าจะเสร็จอะทุกคน สำหรับวันนี้ซีรีส์เปิดร้านล้างโลกก็ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะทุกคน โอ้สภาพผมเผิมโพ หัวฟูไปหมดแล้วไม่ไหวแล้วหมดแรงการทำความสะอาดมันเหนื่อยกว่าที่คิดนะเอาจริงๆ โอเค ตอนหน้าเดี๋ยวเราจะมาล้างอะไรกันต่อกับซีรีส์เปิดร้านล้างโลกเดี๋ยวก็มาลุ้นกันค่ะ โอเคสำหรับวันนี้ไปก่อนนะ